คนสั่ง
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
เป็นลูกเศรษฐีเขา
FC ช่างวิทย์เลิงทาทุกคนนะครับช่างวิทย์เลิงทา จะทำการ ซ่อมแซมมิกตัวนี้นะครับนะ ก็คือมิกตัวนี้นะครับ เกิดอาการจดจดจัดจัดเป็นมันได้บ้างไม่ได้บ้าง มันเป็น ก็ดูความสะอาดอะไรของเขา
ตอนไปลงทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้าน
ลูกค้าบอกว่าทำทาบ่ายแห่เนี่ย ทำทาบ่ายทำทาจับจับ ให้แน่ไอ้มันเนี่ยมัน
ทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกไม่ได้ป่าและตรงไม่มีอาชีพประจำการ
นะครับ มาดูกันข้างในเป็นยังไงนะครับ Modify MX082 นะครับ ทำทาบ่ายๆปัดปัดฝุ่นในยังหน่อยก็สิดีขึ้นอยู่แล้วมั้ง
ต้องมาจนเจียนตายก็ยังบ่มองแม่
ออกหน้าด้านข้างนะครับ เปิดฝาด้านล่าง เป็นแผ่นแบบนี้ เวลาจะแกะออกก็ดูหน่อยมันสายไหนอยู่ไงแบบไหน มีการขาดแน่นอนนะสายเวลาเราขยับมันขาดแน่ๆนะ ระมัดระวังนะครับ แกะออกมาทำการปัดปัดฝุ่นหน่อย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะยาวหน่อยเพราะว่ามันจะต้อง เอาลูกบิดออกด้วย แล้วก็แจ็ค พูดง่ายๆคือทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดทั้งมวลของพวกนี้ พวกนี้ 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 พวกนี้ดึงออกหมดเลยนะครับ พวกนี้โอ้แน่นด้วยนะครับ มันน่าจะหลายปีนะพูดถึงเนาะ ตรงนี้นะเอาออกหมดเลย พวกนี้นะครับ ก็เลยยาวนะครับ งานซ่อมมิกยาว ภายในนะครับเพื่อนๆ สุดยอดมาก ภายในเป็นแบบนี้นะครับ หลักใหญ่ใจความผมปัดฝุ่นทำความสะอาดนะครับตัวนี้ ดูแลพวกบอลลุ่มอะไรพวกนี้แหละนะครับ อันนี้เล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ว่าข้างในเป็นแบบนี้ อันนี้หมดสภาพแล้วเนาะ ต้องเปลี่ยนวอลลุ่มอะไรพวกนี้นะถ้ามีนะพูดถึง สั่งวอลลุ่มอะไรมาเปลี่ยนก็ว่ากันไปนะครับ เอาข้างในมันเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ผมก็ปัดฝุ่นก็น่าจะหายแล้วครับไอ้พวกข้างนิดหน่อยเนี่ย ลูกค้าจะใช้งานก็ ปัดฝุ่นไปก็น่าจะโอเคแล้ว โอ้ภายในเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ สวยงามนะสวยงาม อะไรยังไม่บวมนะพวกซีพวกอะไรสวยงามอยู่นะครับ สุดยอดจริงๆโอ้ ไฟสวยงามเนี่ย <laughs> ว่ากันไปนะ ซีโควะเนี่ย นะครับ โอ้ยไม่เห็นเบอร์เลย <laughs> ไม่เห็นเบอร์เลย อ่ะแต่ว่า IC ถ้าเป็นพวกนี้เสียก็นี่นะ เบอร์ไปใส่มาไม่เห็นเลย อ่ะ เดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนเพื่อนข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ งานนี้ก็เหมือนเดิมครับมันเป็นการซ่อมอะไรอีกแล้วเพื่อนเลย นะครับ กรณีที่ไปหาซื้อแล้วมันไม่มีซะด้วย ไปดูแล้วแหละเมื่อกี้ที่ร้านอะไรก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลย ฉะนั้นแล้วนะครับลูกค้าก็จะใช้งาน ลูกค้าไม่ได้บริการเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงส่วนตัวนี่แหละแต่จะใช้งานนะครับ ก็เอา ล้างๆหน่อยนะครับ ถ้าจะรอสั่งอะไรหรือว่าไปซื้ออะไรมันก็คงจะไม่ได้ไปเพราะงานก็จะเป็นช่วงเย็นอะไรพวกนี้นะฮะ เอามาช่วงเช้าเนี่ยทำงานช่วงเย็นอะไรเงี้ย ในการใช้งานก็ผมคิดว่าน่าจะใช้แค่งานเดียวอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ลืมไปเลยจะฉลองกันก็อยากจะเปิดเพลงอะไรเงี้ย ไม่แน่นะครับอาจจะไปเปิดแค่งานเดียวคืนเดียวแล้วก็ลืมไปเลยเครื่องนี้ <laughs> ซ่อมไว้ มีอย่างนั้นเยอะแยะนะครับ กว่าจะหาเวลามาฉลองกันสักครั้งหนึ่ง อยากจะร้องเพลงหน่อย เครื่องเสียงใช้ไม่ได้ดูให้หน่อยอะไรเงี้ยนะจะร้องวันเดียวนี่ก็มีนะครับ ให้มันเสร็จงานเดียวคืนนี้เนี่ยก็มีนะครับเอามาซ่อม <laughs> เป็นอย่างนั้นก็มี แต่ก็ซ่อมเต็มที่เหมือนเดิมละนะครับนี่ตอนนี้มันอยากหลวมๆน้อยเนี่ยตรงนี้ หมดสภาพแล้วทำความสะอาดไปนะครับ ฉีดน้ำยาใส่เข้าไปก็อาจจะไม่ค่อยดีก็ต้องแกะออกมานั่นแหละก็ทำแบบที่ผมซ่อมมิกที่ผ่านมานั่นแหละนะครับ ตัวนี้เป็นที่ปัญหาที่วอลลุ่ม หาซื้อไม่ทันอะไรอย่างงี้นะครับถูๆไถๆไป เดี๋ยวล้างให้สะอาดมันก็ใช้งานได้นะ ได้ดีอยู่นะครับ ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองใหญ่อยู่ใกล้ร้านอะไรหลายๆร้านร้านใหญ่ๆหน่อยก็จะมีพวกอย่างนี้เขาสำรองไว้อยู่ แต่แถวผมนี่มันไม่ทันหรอกนะครับ ก็เอา ให้งานนี้มันผ่านไป ประมาณนั้นแหละนะ ออกมาล้างกี่ตัวก็ว่ากันไปอยู่ในนั้นนะ นี่ก็คือนะครับการซ่อมอะไหล่นะเพื่อน เหนื่อย บอกเลยเหนื่อย ถ้ามีตัวใหม่ก็เปลี่ยนเลยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามีตัวใหม่เนี่ย อันนี้มันโอ้ ดูดิ หยอดเจลบีขาวเข้าไปด้วย โอ้ยดูดิ นี่กี่ตัวเนี่ย ดำเนินการนะครับล้างจนจะหมดแล้วล่ะจะเสร็จหมดแล้ว ถ้ามีเปลี่ยนนี่ มันก็จะย่นเวลาลงไปเยอะเลยนะครับ เอาออกแล้วก็ บัดกีขาเข้าไปก็จบไม่ต้องมา แกะอะไรซ่อมอะไรพวกนี้นะ ถ้าจะสำรองไว้มันก็ไม่ค่อยมานะไอ้รุ่นอย่างเงี้ยมาไม่ค่อยจะซ้ำๆกันสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้สำรองไว้
บ่มีดอกเราส่งจะไม่ทิ้งเรา
ลองเครื่อง จักหยังเป็นหยังแน่ดอกนี้ก็ได้
เอาบอกมีกินข้าว
ลายตาละ
มีปัญญาสิไปสู่เขา โอ้ยเขาต้นสั่งทุกทีเขานั่งเป็นลูกเศรษฐีเขากินวิสกี้บ่กินเหล้าขาวโอ้ยเขาเด็กว่าอี
ก็ลองเครื่องไปเรื่อยๆนะครับมันมีกี่ร่องกี่รูก็เสียบๆไปนะครับรวมไปถึงการลองเอฟเฟกต์อะไรพวกนั้นน่ะเนาะ เปิดยังไงนะเอฟเฟกต์นี่ เปิดยังไงวะ เบ้ย
อยู่บ้านนอกป่าตรงเป็นเมียเสียไป
เอาเสร็จแล้วนะครับก็ในส่วนของด้านใน ล้าง volume เสร็จแล้วก็ทีนี้ก็ประกอบเข้าไปครับ ลองแต่ละ channel ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่จวดไม่จาดแล้วนะครับใช้งานได้ดีแล้ว
อยู่บ้านนอก
แต่ว่าจะปรับไม่เพาะยังไงนั้นแล้วแต่เลยนะครับที่นี่
เจ็บมันลง มันลงผู้สาวหน้าตัวคำลงแรงเหตุลง
ช่างวิทย์เลิงนกทาจากไปครับแล้วก็พบใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ